โรงเรียนอนุบาลแม่สรวย เป็นโรงเรียนขนาดกลาง เปิดทำการเรียนการสอนสองระดับคือ ระดับก่อนประถมศึกษา และระดับประถมศึกษา จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรภาษาอังกฤษแบบเข้ม Intensive English Course ไอ อี ซี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวน หกร้อยห้าสิบสอง คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบแปด คน บริหารงานโดย ผู้อำนวยการปราการเหมยเมืองแก้ว และรองผู้อำนวยการสุภัตราบุตรมี วิสัยทัศน์ สถานศึกษาแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรม มุ่งนำสู่มาตรฐานสากล ชุมชนมีส่วนร่วม ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสนองต่อแนวทางการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สพฐ จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซี อาร์ ทู เอ็กซ์ และ ซี อาร์ ทู คิว เอช Model ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา การขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลแม่สรวย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง องค์ประกอบที่หนึ่งด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียน สถานศึกษามีอาคารเรียนและอาคารประกอบ มีโครงสร้างที่มั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย มีสนามเด็กเล่นและมีเครื่องเล่นที่ปลอดภัยเป็นสัดส่วน มีห้องน้ำ โรงอาหาร ห้องพยาบาล รวมถึงมีห้องประชุมและบ้านพักครู สถานศึกษามีระบบไฟฟ้าที่มีความปลอดภัย รวมถึงมีระบบประปาเพื่อการอุปโภคระบบการให้บริการน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยสำหรับนักเรียน มีการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั้งโรงเรียน สถานศึกษามีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และอุปกรณ์การเรียนการสอนที่ทันสมัย มีห้องเรียนที่สามารถจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษตามหลักสูตร Intensive English Course ไอ อี ซี
มีห้องสมุด
ห้องดนตรีสากล ดนตรีไทย ตลอดจนมีแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน โรงเรียนได้ทำการติดตั้งกล้องวงจรปิด รอบบริเวณโรงเรียน จำนวน สามสิบ จุด ครอบคลุมพื้นที่ของโรงเรียน มีอุปกรณ์ดับเพลิงที่ได้มาตรฐานตามจุดต่างๆ รวมทั้งรถรับส่งนักเรียนที่ได้มาตรฐาน และมีความปลอดภัยในการรับส่งนักเรียน มีการติดตั้งรั้วเหล็กดัดรอบบริเวณโรงเรียน โรงเรียนมีมาตรการความปลอดภัยสำหรับนักเรียน องค์ประกอบที่สอง ด้านผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ตามมาตรฐานวิชาชีพ เป็นที่ยอมรับ มีการกำหนดวิสัยทัศน์ นโยบาย และแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษานำไปสู่การปฏิบัติ กำกับและติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ ตามแผนที่กำหนด สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงที วางแผนจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และการเรียนรู้เต็มศักยภาพ ผู้บริหารมีนวัตกรรมในการบริหารจัดการ เพื่อสนองต่อนโยบายทุกระดับ สามารถเป็นที่ยอมรับและเป็นแบบอย่างที่ดีได้ โดยประสานความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียน ระหว่างครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชนและผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูร้อยละหนึ่งร้อย ผ่านการประเมินตนเองตามข้อตกลงพัฒนางาน พี เอ ครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มีการออกแบบและการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยครูสามารถสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอน สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการเผยแพร่นวัตกรรมเป็นที่ยอมรับในวิชาชีพ สามารถจัดการเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา anywhere anytime โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล องค์ประกอบที่ สาม ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีโครงสร้างการบริหารจัดการ โดยใช้รูปแบบการบริหาร แม่สรวยโมเดล พร้อมกำหนดโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจน โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็น หก ฝ่ายงาน กำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น การจัดการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด ซี อาร์ ทู เอ็กซ์ และ ซี อาร์ ทู คิว เอ็ด โมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง มีแผนงานโครงการที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สถานศึกษามีความพร้อมในการบริการ โดยคำนึงถึงความต้องการของผู้เรียน และความแตกต่างระหว่างบุคคล ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนทุกคนอย่างเสมอภาค มีการบริหารจัดการด้านสภาพแวดล้อม มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระบบงานแนะแนวอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งจัดทำแผนเผชิญเหตุ โดยมีการทบทวนและฝึกซ้อมด้านความปลอดภัยในทุกด้านให้แก่นักเรียน โรงเรียนมีครูครบทุกชั้นเรียน รวมถึงบุคลากรฝ่ายสนับสนุนอย่างเพียงพอ มีแผนในการพัฒนาบุคลากร พัฒนาความรู้ สมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้ การใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมในรูปแบบต่างๆ สถานศึกษามีแผนการใช้จ่ายงบประมาณที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปี มีการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณอย่างสม่ำเสมอ นำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา พัฒนาระบบประกันคุณภาพ จัดทำระบบสารสนเทศที่เป็นปัจจุบัน เผยแพร่ประชาสัมพันธ์สารสนเทศของทางโรงเรียน ผ่านทางช่องทางออนไลน์ เว็บไซต์โรงเรียน Facebook YouTube มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ไอ ที เอ ออนไลน์ อยู่ในระดับผ่านดีเยี่ยม องค์ประกอบที่ สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้
สถานศึกษามีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย การศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติมการป้องกันการทุจริต กิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เน้นพัฒนาการนักเรียนรอบด้าน เชื่อมโยงวิถีชีวิตจริง
เพื่อให้นักเรียนมีศักยภาพ ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมายผู้เรียน ครูมีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นการปฏิบัติจริง กิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning เช่นการใช้ปัญหาเป็นฐาน การเรียนรู้รูปแบบโครงงาน ครูจัดการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้ต่างๆ ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลและแหล่งเรียนรู้
ครูมีการบริหารจัดการชั้นเรียนโดยสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้
มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ตลอดจนนำผลการวัดประเมินผลมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนเป็นรายบุคคล ครูและบุคลากร ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี องค์ประกอบที่ ห้า ด้านผู้เรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษามีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียน Reading อาร์ ที ด้านการอ่านออกเสียง ด้านการอ่านรู้เรื่อง มีผลการประเมินสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน มีผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ด้านคณิตศาสตร์และด้านภาษาไทย รวมทั้งสองด้าน สูงกว่าระดับประเทศ และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสี่กลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษาในระดับ สาม ขึ้นไป
คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าแปด
ในทุกระดับชั้น นักเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน การเขียน ผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อยู่ในระดับดีขึ้นไปทุกระดับชั้น นักเรียนที่จบการศึกษามีอัตราเข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักเรียนสามารถสอบเข้าเรียนในโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูงในจังหวัดเชียงราย และนักเรียนได้รับรางวัลด้านทักษะวิชาการ ในระดับเขตพื้นที่ดังนี้ หนึ่ง เด็กชายจักรพัฒน์สังทอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง การสอบแข่งขันทางวิชาการ ระดับนานาชาติรอบแรก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ได้แก่ เด็กชายสรรเสริญสิงห์ทอง เด็กชายกวินภพชัยวงศ์ เด็กชายดิฐกรสิงห์ธนะ มีผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก มีผลคะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน และโรงเรียนได้สนับสนุนให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะอาชีพ ผ่านกิจกรรมชุมนุมของโรงเรียน โดยเน้นให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้ และมีความพร้อมในการดำรงชีวิตในปัจจุบัน และอนาคต พร้อมเป็นคนดีสู่สังคมต่อไป